แม่น้ำโขงครับ ทุกคนวันนี้พี่ดิวมาปั่นจักรยานเขาเรียกว่าปั่นจักรยานริมโขงนะครับอุ๊ยดอกบัวสวยมาก ดอกบัวจริงไหมเนี่ย
น่าจะจริง
ดูแพนไปเลยนี่ดอกบัว ของจริงสวยมากทุกคน
นี่ของจริง
นี่เลยครับ ริมโขง ทุกคนรู้ไหมว่าคลิปนี้ใครเหนื่อยสุด แต่กล้องอุ้ยมีดอกพุดด้วย มีดอกพุด พุดอุ้ยหอม
อุ๊ยหอมมาก
หอมดอกพุทธรักษาที่รัก ดอกพุทธรักษา เดี๋ยววันนี้จะข้ามฝั่งลาวอุ้ยคนนี้คุ้นๆน่ะ คนนั้นคุ้นๆน่ะพี่ มาเก็บนี่ครับพี่ พี่มาเก็บนี่ พี่ อุ้ยนี่ดอกไม้สวยมากนี่ครับ ริมโขงตอนเช้า อันนี้เขาเรียกอะไรนะล่มหุบอะไรนะเนี่ยดูนะมันจะมันจะเนี่ย
อ๋อมายาลาบใช่ไหมใช
นี่
่
มายาลาบ นี่นางจะหบ มีทานตะวันด้วยแต่ทานตะวันยังไม่นี่อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ดอกอะไรอ่ะสวยจัง
ดอกมะลิไหมพ่อ
ดอกพุธหรอ
ดอกมะลิหุ้ยหอมมะลิมะลิ ใช่ไหมคะ
เอฟ ซี พี่ดิวค่ะ เอฟ ซี love love ค่ะ
เฮ้ยคนหอมมาก
อือหือ
ดอกอะไร ขออนุญาตได้ไหมทุกคนอุ้ยหอมมาก หอมมาก
อืม
ดอก
ไม่ขับรถ
<laughs> ว้าว so beautiful
เออ
เดี๋ยววันนี้พี่ดิวจะข้ามฝั่งไปสปป.ลาวนะครับตอนเช้าเอ่อด่านเปิดแปดโมงนะครับทุกคน อันนี้จะพาพี่สาวกลับบ้านนะครับพี่สาวเป็นคนหนึ่งสปป.นะครับเฮ้ยอันนี้ดอกอะไรครับ สวยเนาะนี่แฟนดูใกล้ๆให้แฟนคลับดูหน่อยที่รักเนี่ยอันนี้ดอกอะไรทุกคนสวยมาก ชอบดอกไม้ ใช่ ทุกคนพี่ดิวเชื่อไหมพี่ดิวเป็นคนที่ชอบดอกไม้มากหน้าพี่ดิวเลยสวย แต่อันเนี้ยเขาชอบเห็ดละโงก เลขาชอบเห็ดละโงก ไหน อันนี้คือบรรยากาศริมฝั่งโขงทุกคน อันนี้ดอกรัก นี่ นี่ดอกรัก
อืม
สวยๆอุ้ยมีดอกอันนี้ด้วยริมทางมีแต่ดอกไม้ทุกคน ริมทางมีแต่ดอกไม้เลยอ่ะ เห็นฝั่งโขงไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
มีผักอันนี้ด้วย ผักขาผักขาภาษาไทยเรียกผักอะไร
กฐิน
ชะอม
อ่า
บรรยากาศริมโขงทุกคน อันนี้ลงไปได้ไหม
อืม
คือลงไปในน้ำเลยเหรอ
โอ้
เฮ้ยน้องแมว อ่ะว้าวตรงนี้เป็นดอกไม้ริมโขง ทุกคน องค์นาคาจิตศรัทธาเป็นที่สุขของเมืองน้ำนอง เหมือนทางลงของพญานาคราชอ่ะ
อืม
ทุกคนอันนี้อันนี้มีเรื่องเล่า
พญานาค
เมื่อคืนอ่ะดิวนอนใช่ไหมดิวนอนที่โรงแรมแล้วทีเนี้ยผ้าม่านมันแหวกแล้วดิวอ่ะวิวของดิวเป็นวิวแม่น้ำโขงผ้าม่านแหวกอ่ะตอนที่แบบว่าโพเพโพเพตอนประมาณ ดิวว่าน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองดิวนอนไม่หลับเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นอ่ะเหมือน feel แบบ ฝันแล้วก็นิมิตเห็นพญานาคอ่ะแล้วก็เป็น feel แบบ เหมือนคนใส่อะไรนะที่พี่บอกอ่ะเหมือนคนใส่ไอ้ ใส่หงอนน่ะ
อืม
เหมือนคนใส่หงอนแล้วทีเนี้ยพอพอลืมตาแวบไปอ่ะตรงผ้าม่านอ่ะเหมือนเหมือนมีหางอะไร
ตวัดขึ้นไป
ฟุบขึ้นฟุบขึ้นข้างบนเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ตื่นมาแล้วก็ได้มาใส่บาตรเอ้า
อืม
อะไรอะไรครับ เอ้า
เอ้า เอ้า เอ้าเอ้าอ้อนเฉย
เอออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เออ
<laughs>
ฝั่งนี้อันนี้คือแม่น้ำโขงครับ วันนี้พี่ดิวได้มาอยู่ กับแม่น้ำโขงที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับวันนี้ แล้วตรงนี้เป็นดอกไม้เลยอ่ะสวยงามมาก ดิวเชื่อนะว่าพญานาคมีจริงแล้วก็ เหมือนแบบ เหมือนจิตใจเราอ่ะเหมือนมีอะไรให้นำพามา
อืม
เชื่อไหมว่าพี่ดิวมาเลยอ่ะจริงๆต้องกลับเมื่อวานนะครับแต่ดิวทิ้งตั๋ว ดิวรู้สึกว่า เหมือนดิวทำอะไรยังไม่เสร็จอ่ะแล้วดิวก็เลยมาไปภูเรือแล้วก็มาเชียงคานตอนนี้อยู่ที่เชียงคานทุกคน เรารู้สึกว่าเหมือนเราจะต้องได้เจออะไรดีๆแล้วเราก็ได้ไปช่วยเหลือคุณตาคุณยายได้ไปช่วยเหลือผู้คนมากมายแล้วก็ได้มาอยู่ๆก็ได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ริมแม่น้ำโขง แล้วก็ก็มีน้องแมวมาหา <laughs> มาเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย จะพาไปลงไปใต้บาดาลนะครับ ทุกคนเชื่อเรื่องลูกหลานพญานาคไหมดิวดิวมีความเชื่อนะแล้วก็เคยมี คนทายทักว่าดิวอ่ะคือลูกหลานพญานาคแล้วดิวก็ได้มา มาแบบไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะ แม่น้ำโขงพี่ดิวมาบ่อยมากอย่างหนองคายนครพนมก็ไป
อืม
แต่ว่ารอบเนี้ยได้มาจังหวัดเลยได้มาเชียงคาน แล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปฝั่งลาว เราจะไปลาวครั้งแรกในชีวิตของพี่ดิวทุกคนเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับต้องต้องรอติดตามอ่ะไปไหมไปไหม ไปไหมมา เดี๋ยวจะแปลงกายเป็นพญานาคลงไปนะครับ ดีเชื่อไหมแบบยืนอยู่อย่างเงี้ยขนลุกอ่ะ ใครเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ มีแต่ความสุขนะครับ เจอกันใหม่